ว่าแต่มาเจนเทียกลับไปทางไหนนะ
เฮ้ยเขาเจอหิมะแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้แป๊บนึงนะเจเลีย
โซเฟียพูดมา อยู่ไหน
ไม่นะกลับไม่ได้
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
เย
รอดรอดรอดร้อดเป็นไปได้โซเฟียนี่แหละสิ่งที่เรียกว่าผจญภัย
เราจะกลับมาเจอกันได้ใช่ไหม
เป็นไปได้ เอาจุดไหนดี
เปียกลับมาที่ภูเขาน้ำแข็งได้แล้ว
เก่งมากเก่งมากแล้วเดี๋ยวเขาจะต่อบล็อกหนึ่งขึ้นไป เห็นเขายัง
ยังเลยนี่มีแต่ของแปลกๆเต็มไปหมดเลยแสดงว่าไกลบ้านมาก
โซเฟียบินแบบสวนทางกลับมาปุ๊บใช่ไหมโซเฟียจะเจอธงทุกคนว่าโซเฟียจะกลับบ้านได้ไหม เรามาช่วยกันคิดดีกว่าว่าโซเฟียจะกลับบ้านได้หรือเปล่า
เจเลียนอนนอนนอน
นอนไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อยู่บ้าน <laughs> ไม่เป็นไรนะพอเธอเดินมาเรื่อยๆเนี่ยเธอเงยหน้าขึ้นเธอจะเห็นธงที่เขาทำอยู่
ไม่นะ ไม่นะ มันมืดนะมันมืด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้ามันมืดเราจะเจอกับ
วิ่งไงวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยดึกเฮ้ย อย่าทำฉัน
เสียงเพราะจัง ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ เขา อร่อยไหมองค์หญิงอร่อยนะ
400เท่าไหร่นะ400เท่าไหร่นะ
ขอเยี่ยวก่อน
เจเนีย
471
471อ้า เฮ้ยโดนให้หน่อยโดนให้หน่อย อ้า ลบ 4,000 โซเฟียต้องเดินลงหรือว่า
เดินขึ้นเดินขึ้น
ใครก็ได้นอนให้หน่อยนอนให้ทีขอร้องแหละนอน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  เฮ้ย
<laughs> สู้ๆนะ